สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ราคาสบายกระเป๋าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มวงเงินลองดูคันนี้ของเกดได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัว Honda Freed ค่ะ เป็นตัว เอส อี Minor Change ปี สองพันสิบสาม ตัวเกียร์ระบบออโต้คันนี้ได้เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลย บอกเลยว่าวันนี้ราคาเปิดตัวน่ารักมากๆ ราคาหน้าป้ายนะคะ สามเจ็ดเก้า ไม่ต้องเอาไป เอาไปแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ออกรถศูนย์บาท ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถยกหูสายตรงมาหาเกตได้ค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง ไลน์ แอด Official เป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัว detail กันบ้างดีกว่า เริ่มจากตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ย body ตัวรถนะคะ จะตกแต่งเป็นตัวสีขาวมุกนะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยรอบคันค่ะ ไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกแต่อย่างใดค่ะ และในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินค่ะล้วนๆเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แล้วก็ในส่วนตัวอัตราการสิ้นเปลืองนะ ลูกค้าอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น ถือว่าประหยัดมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาคันด้านหน้าเดิมหมดเลยนะลูกค้า แล้วก็สติกเกอร์มอกคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์บ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้รอบคันนะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ไม่มีคราบเหลืองฝังลึกเนาะ แล้วก็ด้านล่างในส่วนของตัวล้อ คันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานค่ะ เป็นตัวล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ สเปคเดิมจากโรงงานกันเลย อย่างที่น้องแจ้งคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวประตูนะคะ สไลด์ไฟฟ้า แบบนี้เลยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ ภายในคันนี้นะคะ จะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำ เบาะหนังโทนสีดำทั้งหมด สาม แถวตอน ทุกแถวตอนนะคะ จะมีพนักแขนให้แบบนี้ค่ะพี่ๆขา แล้วก็โครงสร้างรถยนต์นะคะ ในส่วนตัวเสา บีเนี่ยจะมีการติดตั้งแผ่นเพจนะคะ ไม่มีละอองสีพ่นทับนะคะ แผ่นเพจหมุดเพจเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีการสาดสี การพ่นซีล การพ่นซอกใดๆค่ะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปด้านบนยังขอบประตูรอยเม็ดอาร์คนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะเราได้ข้างประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการขายใดๆเช่นเดียวกันสำหรับตัวคอนโซลภายในนะคะ เขาจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำ แบ่งแยกเป็นตัว สอง ชั้น สอง ระดับแบบนี้นะคะ มีแอร์แบ็กให้ตัวเครื่องเล่นเดิมๆมาจากเจ้าของเลยค่ะ
ตัวหน้า
เป็นตัวจอระบบสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะ แล้วก็บลูทูธรับสายวางสายได้นะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ แอร์นะคะ ได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ค่ะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กที่มีมาให้แบบคู่หน้า เดี๋ยวน้องให้ดูราคาก่อนนะคะสำหรับตัวราคาหน้าป้าย สามเจ็ดเก้า เอาไปแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโล คันนี้ลูกค้าขาจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆนะจาก แปดพัน กว่าบาท เหลือแค่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย นะคะ เจ็ดสิบสอง งวดเท่านั้นตลอดสัญญา ถือว่าเป็นตัวรถเจ็ดที่นั่งที่ผ่อนถูกมาก แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยใช้น้อยมากๆ อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ประตูนะคะ อย่างที่เกิดแจ้งเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า สามารถควบคุมจากการกระชากประตู หรือว่าควบคุมจากตัวคอนโซลก็ได้ ภายในกว้างเนี่ยเกดนั่งแถวสองให้ดูก่อนเจ้าตัวแถวสองพี่พี่ขาจะได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีดำแล้วก็ ราวโหดด้านข้างเนี่ยมีมาให้แบบนี้นะคะ ตอบโจทย์คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กนะคะ มีราวโหนด้านบนให้ด้วย แล้วก็ได้เป็นตัวเบาะรางเลื่อนแบบนี้นะคะ เบาะเนี่ยได้เป็นตัวรางเลื่อนลูกค้าได้เป็นตัวเบาะหนัง ถ้าเกิดเป็นตัวรถครอบครัวนะเกดแนะนำให้เป็นตัวเบาะหนังดีกว่า เพราะเราใช้หลายคนใช้หลายมือเนาะ จะได้ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะป่าลูกค้าเราไปลุยต่อด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังของตัว Honda Freed นะคะพี่ๆขาก็จะมีรูปลักษณ์ประมาณนี้เลย กระจกด้านหลังคือใหญ่มากประมาณหนึ่งข้อศอกเป็นกระจกแบบไล่ฝ้านะคะ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงาน Honda ค่ะ ด้านล่างด้านท้ายนะคะ จะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระยะถอยหลัง ติดตั้งมาจากเดิมโรงงานให้ สองจุดสอง ตำแหน่งกันแบบนี้ค่ะ ภายในของเขานะคะ จะได้เป็นตัวภายในเบาะหนังโทนสีดำนะคะ เบาะหนังสามารถพับแขวนด้านข้างได้ร่องตรงกลางมีทางเดินให้นะคะ มีพรมพื้นนะคะ เป็นตัวพรมพื้นยางให้แบบนี้รอบคันเลยพี่ๆค่ะ ดูแลรักษาง่ายสปาง่ายแล้วก็ภายในโปร่งโล่งกว้างมากๆเลยนะคะ มาเรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งขวามือจะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยาง ตรงนี้ก็ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับค่ะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอดนะคะ รอยเป็นอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมโรงงานค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ค่ะ กระจกมองข้างก็สามารถปรับมุมมองเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มนี้เนาะใช้ในการควบคุมนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ในการเปิดแล้วก็การปิดนะคะพี่ๆค่ะใครสนใจนะคะสำหรับตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะสไตล์แบบนี้เลยคุณพี่ บอกเลยว่าสวยร่องรอยการใช้งานน้อยประวัติรถดีนะคะ สนใจสามารถติดต่อเกตได้เลยค่ะ ตาม contact ด้านล่างนะคะ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง ไลน์ แอด Official ค่ะ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ